ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ ท่านใดที่มีอาชีพเลี้ยงหมู นะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับคนเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังผู้ชมมาอัปเดต เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูขุนหมู ก็คือ การเลี้ยงหมูขุนแบบไม่ขุนนะครับซึ่งจะมาอัปเดตให้ฟังให้ดู ว่า คอกนี้ผมทดลองมาเป็นคอกที่2นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงการทดลองนะครับก็ยังไม่การันตีว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเต็มร้อยนะครับ แต่ชุดที่แรก ที่ทดลองไปก็ได้มา115กิโลนะครับ กิโลเฉลี่ยนะครับ ขุนไป4เดือนครึ่ง นะครับอันนี้ก็กะจะ ขุนไปเรื่อยๆนะครับรอราคา ก็คือเลี้ยงไปเรื่อยๆรอราคา แต่การเลี้ยงแบบไม่ขุนเนี่ย ผมก็ยังใช้อาหาร เม็ดสำเร็จรูปอยู่เช่นเดิมนะครับ แต่ผมจะจำกัด แล้วก็ให้เป็นเวลา ก็คือให้กินเท่าที่ ร่างกายเขาจะอยู่ได้นะครับ หมายถึงว่าหมูรุ่นนี้ก็จะบริโภคอาหารอยู่ประมาณ2กิโล ครึ่งหรือว่า 2.5 กก. ถึง 3 กก. ต่อวันต่อตัวนะครับ ถ้าตัวไหนมันโตหน่อยก็จะกินถึงประมาณ3กิโลครึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าที่ผมดูแล้ว ครบ4เดือนเมื่อ2วันที่แล้ว ก็ เฉลี่ยก็น่าจะได้แล้วล่ะครับ100นะครับน้ำหนักเฉลี่ยนะครับ ไม่ใช่น้ำหนักต่อตัว ก็คือเฉลี่ย รวมๆ แต่การบริโภคอาหาร นะครับเท่าที่ ผม ให้แบบระยะเวลาไม่ให้แบบบุฟเฟ่ต์นะครับก็จะอยู่ที่ ตัวละ5กระสอบครึ่งนะครับ เพราะว่าหมูรุ่นนี้มันมี13ตัว หมดอาหารสำเร็จรูปไป แล้ว71กระสอบนะครับ ก็ ต้นทุนก็จะอยู่ตอนนี้นะครับต้นทุนก็จะอยู่ที่ตัวละ 3,000 กว่าบาทนะครับ ช่วงนี้ ก็จะอยู่ประมาณตัวละ 3,000 ตีเป็น 3,400 ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละ 3,395 บาทถ้าคิดเฉลี่ยตามหัวอาหารนะครับ ในระยะ4เดือนซึ่งปกติแล้ว การขุนหมูเมื่อก่อนที่ราคามันยัง เป็นที่น่าพอใจพูดง่ายๆคือราคามันแพงเนี่ย ถ้าครบ4 เดือนเนี่ยผมต้องอัดให้ได้แล้วนะครับ8 กระสอบ ก็คือ อัดให้กินเลยขุนให้กินเลยให้ครบให้ได้8 กระสอบ ถ้าไม่ครบก็ต้องกินให้ครบ8 กระสอบอาจจะเป็น4 เดือน ต้นๆนะครับ เพราะว่าเรารีบที่จะให้มันทัน คิวจับแล้วก็ให้ทันเวลาให้ทัน ต่อราคาของเขาแต่ช่วงนี้เผอิญว่าราคามัน drop ลง ก็เป็นธรรมดานะครับ เราก็ต้องหาวิธี มีอะไรแล้วก็มาแชร์กัน สำหรับวิธีนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่นอนนะครับเป็นเพียงขั้นทดลอง เพราะผมทดลองมาชุดที่2เอง การที่จะให้กินแบบที่ผมว่าเนี่ย ในช่วงเดือน2 เดือนแรกเนี่ยครับ ช่วงที่ให้กินอาหารเบอร์1กับเบอร์2เนี่ยให้กินเต็มที่นะครับเขากินได้เท่าไหร่ให้อัดเต็มที่ แต่พอขึ้นเบอร์3 2 เดือนกว่าๆจะ3 เดือน อายุหลังจากหย่านมเนี่ยเราค่อยมาลดอาหาร คือ13 ตัวนี้ผมก็จะให้ไม่เกินตัวละ2 กิโลนะครับ ตัวละ2 กิโล13ตัวนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ 25-26 กิโลเท่านั้นเองที่ผมจะให้ไม่ให้เป็นวันละกระสอบเหมือนเดิมแล้ว ปกติเขาจะกินกระสอบกว่าๆนะครับในรุ่นนี้ นี่ก็คือเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรา ลดต้นทุน นะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงบอกว่าลดต้นทุน ปกติของหมูนะครับยิ่งเลี้ยงยิ่งโต นะครับ ถ้าเราให้กินน้อยมันก็จะโตช้า อายุเริ่มมาก เนื้อก็จะแน่นขึ้น นะครับเท่าที่ผมเคยสัมผัสมานะ ที่ อยู่โรงชำแหละ ถ้าหมูอายุ5 เดือนขุนได้4 เดือนครึ่ง5 เดือนเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวแต่น้ำหนักจะมี นะครับ เนื้อก็ก้อนนิดเดียวน้ำหนักก็จะแตกต่างกันกับ หมูที่เราขุน4 เดือนเร่งขุนนะครับ เนื้อมันจะไม่ค่อยแน่น นี่ก็คือ ความจริงประการหนึ่งนะครับ ถ้าท่านคิดว่า มันจะโตหรือ ก็ลองดูครับเราก็มาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ ดูว่าเวลาจับแล้วมันจะได้ผล มากน้อยเพียงใด สำหรับวันนี้เรามาคุยกันเอามาแชร์กัน ว่าเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มทำแล้ว ก็คือเริ่มที่จะประหยัด ให้กินแบบ เป็นเวลา แล้วก็ควบคุมอาหาร แต่สิ่งที่เสียไปก็คือ เรื่องของเวลา นะครับแทนที่จะขุน4 เดือน ผมก็จะขุนเป็น4 เดือนครึ่งหรืออาจจะถึง5 เดือนด้วยซ้ำ เพราะว่าผม กำหนดไว้ว่าจะให้บริโภค ให้หมด8 กระสอบให้ได้ เพราะว่า8 กระสอบก็ต้นทุนก็จะอยู่ประมาณ 5,400 บาทนะครับสำหรับอาหารยี่ห้อที่ผมใช้อยู่ แล้วผมก็จะให้กินถึงแค่เบอร์3นะครับ เบอร์4ผมไม่ได้ให้ แต่ถ้าใครให้เบอร์4ด้วยก็ยิ่งจะถูกลงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ หมดไปแล้วก็ประมาณตัวละนะครับเฉลี่ยก็ต้นทุนอยู่ที่ 3,400 บาท เฉพาะต้นทุนอาหารนะครับไม่รวมกับลูกหมู ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ ก็ลองสมมุติดูนะครับถ้าเฉลี่ยแล้วได้100 โลเนี่ย โลละ60 บาท ก็ตกตัวละ 6,000 นะครับกำไรก็ยังพอมีครับหากค่าน้ำค่าไฟออกก็จะเหลือ อย่างน้อยๆก็ตัวละ1,000นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเสี่ยงนะครับ เสี่ยงต่อการจะ แคะแกรน ไอ้คำว่าจะแคะแกรนเนี่ยมันจะเป็นเพราะว่าช่วงที่เดือน2 เดือนแรกเนี่ยเราอัดไม่เต็มที่เนี่ยแคระแกรนแน่ครับแต่ถ้า เดือน2 เดือนหลังจากหย่านมเนี่ยย่างเข้าเดือนที่3เนี่ย มันจะไม่แคระแกรนนะครับ จะโตไปเรื่อยๆครับนี่ก็คือตัวอย่าง แล้วก็มาอัปเดตให้ฟังในวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับฟังและก็รับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับผม